การเงินการงานความรักและก็โชคลาภ การงานของท่านวันนี้นะคะ การงานการเดินทางนะคะ ใครทำงานวันนี้อาจจะต้องเดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือบางท่านอาจจะต้องไปเริ่มงานใหม่นะคะ ยุติงานเก่าไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ที่สดใสกว่าเดิมมีเป้าหมายใหม่นะคะ ที่ สดใสกว่าเดิม บางท่านอาจจะเบื่องานลาออกจากงานแล้วก็นะคะได้เริ่มต้นงานใหม่วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณเดี๋ยวเกี่ยวกับการโยกย้ายนะคะ มาดูการเงินบ้างอ่ะการเงินวันนี้นะคะ เสมอตัวนะคะ แต่ก็ยังราบรื่นอยู่นะคะ รายรับกับรายจ่ายเสมอตัววันนี้ถือว่าโอเคค่ะอ่ะวันนี้ใครมาเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณกำลังอยู่กับการเดินทางนะคะ การเดินทางวันนี้ขอให้คุณราบรื่นนะคะ เดินทางปลอดภัยนะ มาดูเรื่องความรักค่ะ ความรักโอเคค่ะ ความรักโกรธกันงอนกันบล็อกกันไปเลิกกันไปจะกลับมา พัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะคะ มาปรับความเข้าใจนะคะ มาปรับปรุงตัวกันใหม่นะคะ ส่วนคนไม่มีคู่เสน่ห์แรงมากวันนี้นะคะ จะมีคนแวะเวียนมาให้คุณเลือกไม่ขาดสายนะคะ หรือว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นั่นเองนะคะ ความรักเนี่ยวันนี้จะได้เจอคนถูกใจแน่ๆนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักที่นะคะ มีการพัฒนาไปทางที่ดีขึ้น โชคลาภวันนี้เด่นมากๆนะคะ รถยนต์ที่คุณนั่งอายุคนเจ็บคนจาก หรือว่าคุณหยิบจับอะไรก็มีโชคนะคะ วันนี้ใครนะคะ วันนี้ถ้าคิดจะเสี่ยง วันนี้ทะเบียนรถนะคะ อายุคนเจ็บคนจาก หรือตัวคุณเองเป็นคนมีโชคนะคะ เลขมงคลวันนี้หนึ่งสี่ เจ็ดแล้วก็หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสาม วิกิวิธีทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไทยชีวิตโคกระบือนะคะทำบุญด้วยการ ผ้าห่อศพลงศพทำบุญกับผู้ยากไร้จาก ทำบุญกับพระ ชีพราหมณ์ สมณะชีพราหมณ์ด้วยน้ำนะคะ แก่ผู้ทรงศีลหรือไหว้พระ ไหว้พระพุทธรูปริมแม่น้ำ ก็เป็นการเสริมดวงที่ดีมากๆสำหรับทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ ส่วนสุขภาพวันนี้ใครเจ็บป่วยจะแข็งแรงขึ้น ถ้าใครเจ็บป่วยจะหายแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สุขภาพวันนี้ถ้ามีเล็กๆน้อยๆก็จะมีที่หัวเข่า ขาพลิกขาแพงข้อมืออักเสบหรือมึนหัวนะคะ แต่ยังไงสุขภาพของคุณถ้าใครเจ็บป่วยจะแข็งแรงขึ้น ใครป่วยอยู่ก็จะมีทางรักษาหาย กลับมาปกติเหมือนเดิม หรือว่ามีทางเยียวยารักษาให้คุณดีขึ้นนั่นเองอ่ะใครมาเจอคลิปนี้วันนี้เป็นวันดีของคุณนะคะ เดินทางราบรื่น เจ็บป่วยก็จะหาย อ่ะการงานการเงินถ้าตกงานก็ได้งาน การเงินก็จะดีขึ้นนะคะ ในอนาคต ความรักก็โกรธกันงอนกันกลับมาดีกันหรือนะคะ จะเจอคนถูกใจสำหรับหนุ่มโสดสาวโสด วันนี้ถือว่าเป็นเช้าวันใหม่ที่ดีมากๆค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ